เชียร์พา ร้อนจริงค่ะ ก็ขออนุญาตย้อนกลับนิดนึงเอ้ยมันเป็นไงมันร้อนได้ไงนะ ไอ้แค่เสียงลุงนี่นะครับ แค่ acting ของลุงเนี่ยเฮ้ยมันร้อนได้ยังไง เฮ้ยนะ ลุงเป็นที่รู้ว่า ดีไม่ได้บอกความร้อนเกิดได้อย่างไรลุงตอบได้ลุงอธิบายได้ด้วยนี่ ความร้อนเกิดได้ยังไงในเอกภพนี้ในดาวฤกษ์ในดวงอาทิตย์เนี่ยความร้อนเกิดได้ยังไงนี่ลุงรู้ด้วยเพราะฉะนั้นอย่าสงสัย ว่าร้อนได้ไง ง่ายๆครับขออนุญาตนะเจ้าของความร้อนมาเองเอ๊ะ นั้นจับยัดใครก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ อยู่ที่ว่าท่าน open หรือเปล่า open อะไร open mind อุปมา มีหม้อหนึ่งใบ มีฝาปิดสนิท ในหม้อต้องการน้ำ จะเป็นน้ำฝนจะเป็นน้ำอะไรก็ตามที ถ้าเทน้ำราดฝาหม้อฝาหม้อปิดสนิทอยู่น้ำมันก็เข้าหม้อไม่ได้ งั้นเปิดฝาหม้อซะ เรียกว่า open mind นะใจกว้างใจเปิดนั่นเองแล้วก็เพียงแค่ฟังเสียงลุงธรรมดา ธรรมดานี่เองนะมันเหลือเกินเข้าหูสู่ขั้วหัวใจแล้วจะไปตามเลือดมันจะร้อนไปสู่ร่างกายสู่ผิวกายได้หมดสบายหรือส่วนสะดือเป็นไงเปิดดูเองลุงไม่เกี่ยวไปแล้วนะสิบอกให้ ยินดีด้วยครับที่ได้รับจากสิ่งที่ลุงมอบให้ ไม่ใช่ลุงทำงานคนเดียวเรามีคณะทำงานนะครับก็ถือว่าเป็นประโยชน์ โดยมวลรวมนั้นไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามทีก็ได้รับอานิสงส์ร่วมกันโอเคจบข่าวครับผม